Good morning สวัสดีวันหยุดค่ะ วันนี้ก็พาทุกคนมาเก็บผลไม้ในตำนานอีกแล้วนะคะ เป็นผลของมะม่วงหิมพานต์ค่ะ แล้วก็สอยมะม่วงเบาด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะยำมะม่วงเบากับเต้าหัวครกนะคะ แล้วก็แกงด้วยค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูของแมลงพลัดนะคะ เขาจะเกาะอยู่ตามต้นมะม่วงหิมพานต์ค่ะ
แกงเต้าหัวครก
ช่วงนี้ยอดมะขามอ่อนก็เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นฤดูของเห็ดเหม็ด เป็นฤดูของเต้าหัวครก ก็คือเป็นผลของมะม่วงหิมพานต์ด้วยนะคะ เราก็จะมาแกงด้วยกันค่ะ แกงกะทินะคะ เห็ดเหม็ดใส่ ผลมะม่วงหิมพานต์ แล้วก็ใส่ยอดมะขามอ่อนค่ะ เมนูนี้ เราจะใส่ ปลาย่างด้วยนะคะ แล้วก็ใส่กุ้งด้วยเล็กน้อยค่ะ อันนี้ก็เป็นเห็ดเหม็ดนะคะ อันนี้ตำน้ำพริกก็อร่อยนะคะ ภาคอื่นก็มีนะคะ แต่ว่าการเรียกเนี่ยอาจจะแตกต่างกันออกไปนะ บางภาคก็เรียกว่าเห็ดผึ้งขมนะคะ เราก็จะนำไปต้มประมาณ2รอบนะคะ อันนี้ก็ใส่ปลาย่างไปเลยค่ะ เมนูนี้ก็เคยทำลงไว้หลายรอบมากๆเลยนะคะ สำหรับแกงเห็ดเหม็ดนะ แกงแบบคนใต้นะคะ ก็จะแกง กับยอดมะขามอ่อนนะคะ เมนูนี้เราได้กินแค่ปีละครั้งนะคะ ทุกคนนี่สุกแล้วหอมมาก คลิปนี้ดาด้าก็ถ่ายอยู่2อาทิตย์นะคะ แล้วก็เอาคลิปวิดีโอมารวมกันนะคะ เป็นช่วงวันหยุดของทั้ง2อาทิตย์เลยค่ะ ทักทายเจ้านายก่อนนะคะ เช้านี้เราจะไปตลาดกันค่ะ ก็อาจจะมีบางช่วงที่มีเสียงเพลงดังนะคะ ดาด้าก็จะตัดออกแล้วก็ใส่เพลงคลอๆไปนะคะ จริงๆมีคลิปที่ไปซื้อปลาหัวโม่งแล้วก็ปลาดุกทะเลด้วยนะ ดาด้าไลฟ์เอาไว้ในเพจนะคะ ชื่อสาวใต้สายกินเหมือนกัน เพื่อนๆก็ สามารถจะแวะเข้าไปชมกันได้นะคะ
นี่ก็ว่ายัง แม่ค้าไปเลยไง เหมือนกับอะไรเขาเรียกตั้งเงินเนี่ยปูเอาถ่ายด้วยไหมเรากะปิด้วย
อันนี้เป็นปลากระพงทะเลนะคะ กุ้งลายเสือ ปลาเต่าเต้ยนี่เนื้ออร่อยมากนะคะ นี่ปลาหัวโม่ง แล้วก็มีปลาดุกทะเลนะคะ
เดี๋ยวแป๊บเดียวนะ ไปเตาหนึ่ง ต้องใช้เตา เหมือนกัน ไก่มันสดไก่ไม่
สองถุงน้ำเนื้อให้พี่ก่อนหลอดด้วย3 ถุง 60ค่ะ ตอนนี้ไม่ได้เลย ไม่มีมะพร้าวเลยค่ะ รับไป
ได้เลยเด็ก
ขอบคุณจ้ะ
ใช่
<laughs> มื้อเที่ยงวันนี้ก็ทำผัดเผ็ดปลาดุกทะเลให้พ่อนะคะ วันนี้จะทำแบบน้ำขลุกขลิกหน่อยนะคะ เพราะว่าจะเอาไว้ทานกับข้าวได้ แล้วก็คนใต้เนี่ยจะชอบกินผักหน่อนะคะทุกคน คือแกงเผ็ดแล้วก็จะกินผักสดนะคะ ปลาดุกทะเลหรือว่าปลามิหลังนะคะ ทำเมนูนี้ผัดเผ็ดแบบนี้อร่อยมากเลยนะคะ
กางเกงเลย
ไข่โชว์ลงมันเหลวนะเถอะวะ
นี่มดตาน้อย
นี่นะ ว้าวเยอะฝั่งนี้เยอะน้องมาฝั่งนี้น้องมาฝั่งนี้นะนี่เยอะฝั่งนี้เยอะ
คนตกมา เดี๋ยวนะคือไม่ประกอบมี
นี่หัวนี่สวยเห็นไหม นี่ นี่ก็สวยกว่านี้ อ๋อมันเหลืองด้วยนี่ด้วยนี่คือเหลืองสวย
มันตำนุ่ม
ตำนุ่มสวยจังเลยแบบนี้นะ พ่อบอกว่ามันนี้เป็นมันสำหรับทำขนมนะคะ เวลาต้มเนี่ยเขาจะไม่เละนะแต่ว่าเขาจะหนึบๆนะคะ แล้วก็เนื้อของเขาเนี่ยจะเหลืองสวยมากเลยนะคะ
นิ่มมากมันนี้
เมนูต่างๆจากมันสำปะหลังdadaเคยทำลงไว้ก่อนหน้านี้เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยใส่ลิงก์เอาไว้ให้ตรงคำอธิบายใต้ชื่อคลิปแล้วก็ในคอมเมนต์นะคะ อันนี้ก็ว่ามันตอมจุมพลาวนะคะ แล้วก็มีมันสำปะหลังเชื่อมนะคะทุกคน จริงๆก็มีมันสำปะหลังแกงส้ม มีมันสำปะหลังแกงเผ็ดด้วยนะคะ แล้วก็ทำมันสำปะหลังทอดให้เด็กๆ แล้วก็มีมันสำปะหลังทอดฉาบน้ำตาลด้วยนะคะ ท่านไหนที่ชื่นชอบก็ดูได้นะคะ ตรงคำอธิบายใต้ชื่อคลิป แล้วก็ในคอมเมนต์ค่ะ dadaจะปักหมุดวิธีทำโดยละเอียดเอาไว้ให้นะคะ